สวัสดีครับ
ต้นนะครับ
ซ้ายนครครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบเอ็ดครับ
มาสอบเกินไป
ร้อยสิบจุดสอง
หนึ่งจุดสองนะ ก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
คุมมากี่โลครับก่อนหน้านี้
สามโลครับ
สามโลนะ ก็ลดอีกครึ่งโลเนาะเราซ้อมอยู่ที่
จิตสกครับ
สกตรงไหนยิมนะ ว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
เพชรดำมหาเวทยอดเพชรครับ
เออ แล้วเป็นไงบ้างการซ้อมมากี่วันเนี่ยจากไฟต์ที่แล้ว
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลย เพราะว่าเราแพ้
แพ้เลือดศิลา
แพ้เลิศศิลามามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
แข็งกว่าครับ
แข็งกว่า เตะไม่เข้า แล้ววันนี้เจอกับ
ครับ เจอกับจอมทัพครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้เห็นรูปร่างเขาแล้ว
ครับ
ใหญ่งี้ระวังเกมวางแผนไงดี
แล้วก็ไม่เข้าวงในครับ
เออเตะให้อยู่
ครับ
นะถ้าเตะไม่อยู่ทำไง
ก็ ไม่ดู
ก็สู้ทุกลูกเลย
ดูทุกโลก
นะครับ แล้วเราซ้อมมาเป็นเดือนเลย
ครับ
คิดว่าแข็งกว่าไฟต์ที่แล้วไหมเอา
ได้อยู่ครับ
น่าจะดีกว่าเนาะได้ดูเทปเขามาไหม
ดูครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีเข่า
เออ มีเข่าอย่างเดียว
ครับ
คิดว่าวันนี้ทางมวยเราได้เปรียบ ได้เปรียบไหม
ได้ แป๊บเดียวครับ
เตะอยู่ไหม
อยู่ครับ
เออ <laughs> อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้า
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยห้าสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายครับ
ซ้ายเตะซ้ายเนอะ
ครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
สี่สิบไปครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้สายนครด้วยนะครับผมครับ
ครับผมหาน้ำต้นไหนอยครับ
แล้ว จอยครับปองพันครับ
ครับจอมทัพปองพัฒน์นะ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยสิบเอ็ดครับ
มาสอบเกินไป
จุดสามครับ
จุดสามก็ถือว่าสบาย น้ำหนักที่คุมกี่โลครับ
สบายครับ คุมสามโลครับ
สามโลนะ ใช้เวลาคุมประมาณกี่วัน
สองวันครับ
สองวันนะ เราซ้อมอยู่ที่
โชควิทยาครับ
ตอนนี้พวกมือซ้อมมีใครบ้าง
มีเด็กเมืองชนมีพงศิริครับ
อืม ก็มีดาวรุ่งช่วยกันนะแล้วเราเก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟต์นี้
ครับ ก็สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ได้นะ ช่วงหลังเราชกที่ไหนนะ่ะ
ช่วงหลังก็ชชกอยู่พัทยาครับ
ชกอยู่พัทยานะ แล้วเมืองกรุงล่าสุดนี่เดือนไหนนี่หายไปนานเลย
อ๋อนาน
นานเลยนะ
ชชนะแสงตะวันครับ
เออ
ล่าสุด
แล้วก็หายไปเลย
ครับ
นะ ก็หลายเดือน
ใช่ครับ
แล้วแต่ได้เคลื่อนไหวไหม
ได้เคลื่อนไหวอยู่ครับ
กี่ไฟต์ครับ
อูหลายไฟต์อยู่ว่าสามยกครับว่าสาม้
หลายไฟต์เลยโอ ก็ไม่ได้ปล่อยร่างกายไปไหน
ครับ
นะวันนี้เจอกับ
เจอกับซ้ายนครครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
โอ้เขาก็ฝีมือดี
ครับ
เราได้เคยชกกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องถึงตัวครับ
อืม
ถ้าไม่ถึงตัวก็ลั่น
ก็อิ่มนะ
ครับ
เราคิดว่าเกาะในอยู่ไหม
อยู่ครับ
เออ ถ้าถึงตัวนี่เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
นะครับผมแต่ก็ดูดูแล้วนะ
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นอกกันในอ่ะนะครับอ่ะอายุอะไรแล้วครับ
อายุสิบห้าแล้วครับ
คนจังหวัด
อยุธยาครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
ไปปล่อยห้าสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
มือขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
สามสิบกว่าครั้งแล้ว
ฝากพี่น้องเป็นเชียร์นะครับ
ขอช่วยเชียร์กำลังใจครับเต็มที่นะครับ
ขอบคุณครับ